ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์นิวัฒน์ วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด แนวทางลาวพัฒนางวดนี้วิ่งรูด เจ็ด กับ แปด ฟัน แปด เจาะ เจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดแปด แปดสาม แปดห้า และ แปดแปด ตัวเน้น แปดสอง ชุด สาม ตัว เจ็ดเจ็ดเก้า และ หนึ่งแปดสอง ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยอาจารย์นิวัฒน์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ